น้องแนนจัดมาให้แล้วค่ะ กับเก๋งรถสุดหล่อสุดยอดนิยมคันนี้เลยค่ะ กับ Honda Civic 1.8e คันนี้ปี 2020 กับราคาพิเศษเพียง 509,000 บาท คันนี้เอาไปเลยค่ะ ค่างวด 9,000 สวัสดีค่ะ เจอกันกับน้องแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ น้องแนนมาพร้อมกับคันนี้เลยนะคะ กับเก๋งยอดนิยมนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ กับคันนี้ค่ะนะคะ Honda Civic นะ 1.8e คันนี้ปี 2020 ค่ะ น้องมาแบบหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะพาไปชมรอบคันและภายในภายนอกกันนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ เข้าใหม่นะคะกับตัวนี้นะคะ น้องเป็นสีเทาเงินนะคะ คันนี้คือสีเดิมของโรงงานเลยนะ สวยมากๆเลยนะ มาพร้อมค่ะกระจังหน้าของน้องนี่นะคะ อันนี้คือเดิมรุ่นรถเลยนะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ เลขทะเบียนก็สวยค่ะ อันนี้น้องเป็นป้ายกทมด้วยนะคะรถเมืองหลวงนั่นเองนะคะ พี่ๆนะอ่ะเข้ามาชมใกล้ๆเลยนะสำหรับคันนี้นะน้องเป็นสีเทาเงินนะ สีเดิมโรงงานนะคะ บอกเลยนะพี่ งานสวยดีมากนะ มาดูในส่วนของ คมนะคะ คมของน้องนะคะ บอกเลยค่ะ อันนี้คือเดิมนะคะ ไม่มีทำมาทั้งนั้นนะพี่สวยๆแบบนี้นะรอยเหลี่ยมรอยมุมของน้องนะ มาพร้อมกับไฟหน้าค่ะคันนี้นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ อย่างนี้เลยส่องสว่างกระจ่างใสนะคะ มาพร้อมกับไฟนี่เลยค่ะ ยามค่ำคืนนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ และน้องคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของนะแม็กอลอยเดิมโรงงาน Honda แบบนี้เลยนะคะ เป็นแถบนะ two-tone แบบนี้นะคะ พร้อมยางนะ อันนี้เดี๋ยวเราดูแลให้นะ เป็นยางปีใหม่ๆ ให้ทั้ง4เส้นเลยนะคะ อยากได้เดี๋ยวจัดให้ไม่ยากนะคะอ่ะมาพร้อมกับกุญแจนี่เลยค่ะ กุญแจอัจฉริยะแบบนี้นะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนั่นเองนะคะดูเลยนะไฟนะในส่วนของตัวนี้นะ ไฟเลี้ยวนะอยู่ข้างกระจกแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายนะเดี๋ยวเราดูในส่วนของรอบคันของน้องกันต่อเลยนะ นี่เลยนะในส่วนของตัวนี้นะคะก็คือ นี่นะคะล็อกนะแล้วก็ถ้าจะเปิดนะเราก็ เสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนั่นเองนะคะอ้าวเดี๋ยวไปดูรอบคันกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูห้องโดยสารกันอีกทีนะคะ ในส่วนของตัวรถด้านข้างนะคะ ดูเหลี่ยมดูมุมดูคมสันของน้องอันนี้คือเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เดิมโรงงานจริงค่ะ พี่ค่ะซูมเข้ามาใกล้ได้เลยนะคะ นะสีตัวรถคือสีเดิมบางนะคะ พี่นะอาจจะมีเก็บสีบ้างเล็กน้อย แต่ถือว่าน้อยมากๆสำหรับคันนี้นะคะอ่ะอย่างที่บอกเลยนะคะ นี่นะคะในส่วนของกระจกนะคะ อันนี้คือกระจก Honda นะโลโก้ของเขานี่คือเดิมๆสัญลักษณ์มอกอยู่ครบทุกจุดนะคะ สวยงามสไตล์ Honda อยู่แล้วนะคะ เป็นเรียบหรูทรงสปอร์ตนะคะ ในส่วนของด้านท้ายของน้องนะไฟของน้องก็จะเป็นรูปตัว C แบบนี้นะคะ อันนี้คือ ไฟ LED นะด้านหลังนั่นเองนะโลโก้สัญลักษณ์มีมาครบทุกจุดนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ ตัวนี้ iVTEC นะคะ Honda เนาะกล้องมองหลังมีมาพร้อมนะคะ Civic โลโก้มีมาครบทุกจุดนะ ในส่วนของด้านท้ายสามารถเปิด กุญแจรีโมทแบบนี้ได้เลยนะคะเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ดูความห้องในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ตัวนี้ กว้างนะ เก็บได้เยอะกระเป๋าได้หลายใบเลยเนาะ ดูต่อเลยนะคะ นี่นะคะ แม่แรงนะคะยางอะไหล่มีมาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเนาะในส่วนของด้านบนนะคะ พี่ดูใกล้ๆเลยนี่นะแม็กอาร์คเดิมนะคะน็อตเดิมไม่ขยับซีลยางนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบนะคะแม็กอาร์คคือด้านข้างนี่คือเดิมเลยนะคะ พี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะสวยจริงคันนี้บอกเลยนะยังไม่พอนะคะเดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของด้านหลังนี่ กระจกด้านหลัง มาเลยนะคะ ตัวนี้ ไล่ฝ้านะคะ กระจกนี่มาดูใกล้ๆค่ะ สัญลักษณ์ Honda เห็นไหมเอ่ยอันนี้คือเดิมนะคะ พี่ๆนะ เดิมจริงนะอ่ะ มาดูฝั่งด้านซ้ายบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของ ด้านข้างนะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูตรงนี้เลยนะคะเมคอาร์ค ของน้องนะคะ อันนี้คือเดิมนะคะ เดิมโรงงานแบบนี้เรียงตัวกันแบบนี้ อันนี้คือปั๊มเดิมโรงงานนะคะ บอกได้เลยค่ะ รถทุกคันที่เราคัดมาก็คือ รถสวยการันตีสภาพนางฟ้านะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะเน้นรถสวยมาให้พี่ๆนั่นเองนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปชมห้องโดยสารของน้องนะคะ เดี๋ยวเราไป ชมกันต่อห้องโดยสารเลยดีกว่า ไปเลยค่ะ <laughs> นะไป ค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาชมในส่วนของนะคะ ห้องโดยสารของน้องกันดีกว่าค่ะ ไล่มาเลยนะคะ พี่นี่ค่ะ ฝั่งประตูนะคะสำหรับผู้ขับขี่นะคะ บอกเลยค่ะคันนี้เข้ามาแล้วนี่เป็น โทนสีดำนะคะ ตัดกับแถบสีเทาเงินนะคะ คือหล่อหรูเลยทีเดียวค่ะ สวยงามนะคะ เป็นนะคะกุญแจแบบนี้นะคะ smart keyless นะคะ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ตัวนี้นะกระจกออโต้คู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้สวยงามนะคะอ่ะเข้ามาต่อเลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้เดี๋ยวน้องแนนจะติดเครื่องให้นะคะ ตัวนี้เป็น นี่นะคะ push start นะคะอยู่ทางด้านฝั่งขวามือนั่นเองนะคะ แบบนี้นะก็ติดเครื่องแล้วนะคะ เรือนไมล์ขึ้นมาแบบนี้เป็นดิจิตอลนะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยนะเลขไมล์น้องอยู่คือ 149,014 กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมคือสวยมากๆพี่กับรถปี 2020 นะคะ บอกเลยคุ้มค่าแน่นอน และราคาก็ถูกถูกนะคะอ้าวนะเดี๋ยวต่อด้วยนะสำหรับคันนี้นะในส่วนของพวงมาลัยนะตัวนี้เป็นพวงมาลัย3ก้านแบบนี้นะคะ แน่นอนอยู่แล้วเป็นพวงมาลัย multifunction นั่นเองนะรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มในส่วนของ cruise control ให้ด้วยนะจ๊ะอยู่แบบนี้สะดวกสบายมากๆเลยเนาะนะในส่วนของคอนโซลด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแถบนะ สีดำนะคะ ตัวนี้ก็แต่งแถบนะคะ สีเทาแบบนี้ตัดไปคาดไปก็คือสวยหรูแน่นอนสไตล์ Civic นั่นเองนะคะ ตัวนี้หน้าจอนะเชื่อมต่อนะคะ AM FM Bluetooth ได้นะคะ Air Auto นะคะ แบบนี้ก็คือใช้งานได้สะดวกสบายนั่นเองนะคะ และคันนี้นะคะน้อง เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ นี่นะคะเบรกมือไฟฟ้ามีนะ ปุ่ม Econ ประหยัดน้ำมันนะประหยัดพลังงานก็มีมาให้แล้วนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะประมาณนี้ที่วางแก้ววางแขนนะมีมาครบสำหรับภายในนะคะเดี๋ยวนั้น ให้พี่เขาซูมให้ดูนิดนึงนะคะสำหรับภายในสำหรับคันนี้นะเบาะนะคะคันนี้ได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะ สภาพคือสวยมากๆ ไม่ขาดไม่หลุดรุ่ยนะพี่ๆเดิมโรงงานเลยนะคะ รองรับสรีระได้ดีนะ เป็นทรงสปอร์ตนิดนึงนะ กว้างเลยทีเดียวนะคะ สวยงามทั้งสองฝั่งเลยนะ ด้านบนนะคะ สังเกตไหมคะตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ในส่วนของฝั่งนะผู้ขับขี่นะ มีกระจกสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งผู้โดยสารก็มีเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือสวยงามเลยจริงๆนะคะ เหมาะมากๆ ด้านบนขาวๆเนียนๆนะ ตัวนี้ไม่ได้มีรอยอะไรทั้งนั้นสะอาดสะอาดเลยทีเดียวนะคะอ่ะดูต่อนะในส่วนของตัวนี้นะคะ Make Arc เห็นไหมคะ อันนี้คือเดิมนะคะ จะบอกว่ารถของเรานี่เดิมจริงๆนะคะ อันนี้คือปั๊มเดิมโรงงานทุกจุดนะคะ พี่เห็นไหมคะรอยเป็นอาร์คนะคะ กลมๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะอย่างแน่นอนเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อนะคะในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าปะนี่นะคะ เข้ามาเลยจ้าเนี่ยห้องโดยสารด้านหลังก็ถือว่ากว้างนะคะ นั่งได้ประมาณ 4 ท่านเลยทีเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปนะคะเดี๋ยวเราดูในส่วนของด้านข้างนะคะ แถบประตูนะ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีดำเช่นเดียวกันนะแต่แถบสีเทานะเข้ากันกับตัวรถเลยนะหรูหราสไตล์ Civic นั่นเองนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ เบาะของน้องก็เป็นเบาะหนังสีดำสภาพคือสวยงามนะคะ ไม่ได้ขาดไม่ได้หลุดรุ่ยนะ เบลมีมาครบนะ ตัวนี้นะที่วางมือวางแก้วด้านตรงกลางนะคะ ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ สามารถยกขึ้นได้ก็คือจะเพิ่มผู้โดยสารได้อีกนั่นเองนะคะ นะกว้างนะคะ ห้องโดยสารถือว่ากว้างมากๆเลยค่ะ พี่คันนี้ตอบโจทย์นะคะ ครอบครัวใหญ่ได้นะคะ กับรถ7ที่นั่งได้อยู่นะได้อยู่นะเออนะอ่ะสำหรับนะคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของเมคอาร์คนี่เดิม นะเดิมๆนะซีลยางน้องคือเดิมๆเลยเนาะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ต้องให้ดูรอบคันไปเลยนะ นี่นะคะพี่ เป็นไงคะ อันนี้เดิมโรงงานไม่ได้มาปั๊มเองนะคะ พี่ขาจะบอกว่าความเดิมของน้องนี่คือน้องจัดมาให้พี่ๆแล้วนะคะ สวยๆแบบนี้ในราคาพิเศษนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจนะ สามารถทักแชทหรือว่าโทรได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของห้องเครื่องของน้องกันต่อดีกว่าค่ะ ไปเลยจ้า ค่ะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของห้องเครื่องของน้องกันต่อเลยจ้าเข้ามาเลยค่ะพี่นี่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยสวยจริง สวยจึ้งนะคะ ตั้งแต่ฝากระโปรงด้านบนเลยนะคะ พี่ๆสังเกตเห็นไหมคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ สติกเกอร์นะคะ อยู่ครบนะจ๊ะเมคอัพเดิมโรงงานนะคะ รูกลมไม่เบี้ยวแบบนี้เลยนะคะอ่ะนะคะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ อันนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะ เบนซินนะคะพี่ๆนะ สวยงามมากๆ เครื่องไม่เยิ้มนะคะ เครื่องไม่เยิ้มคานเดิมค่ะ รอยพับของฝากระโปรงสติกเกอร์อยู่ครบนะคะน็อตเดิมไม่ขยับ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจนะอยากได้ Civic สุดหล่อคันนี้นะ ทักแชทสอบถามได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Honda Civic สุดหล่อคันนี้นะคะ บอกเลยสวยจริงอะไรจริงค่ะพี่ขานะ กับราคาสุดพิเศษด้วยนะ เพียง 509,000 บาทเท่านั้นเองนะ ยังไม่พอนะคะ ประวัติเครดิตดีดอกเบี้ยพิเศษนะ 2.89%คันนี้เอาไปเลยค่ะ ค่างวด 9,000 ตลอดสัญญา และแถมอีกนะคะ พี่จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านส่งรถฟรีทั่วประเทศไทยยังไม่พอนะคะ สนใจนะคะซื้อสดค่ะ เอาไปเลยค่ะพี่ฟรีแวตนะ เฉพาะลูกค้าที่มากับคลิปนี้เท่านั้นนะด่วนๆเลยค่ะ โทรได้เลยค่ะ 0966625677 ช้าอดหมดนะจ้าด่วนๆเลยจ้า